สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นตอนเย็นเนาะ เลิกงานแล้วนะคะ ก็พิมพ์ก็พาทุกคนมาชมดอก Cherry Blossom เหมือนเดิมนะคะ ก็อดไม่ได้ที่จะแวะมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ดอกเชอร์รี่ก็กำลังบานอยู่เลยค่ะ แล้วก็ยังบานไม่หมดนะคะ ก็หวังว่า เอ่อ สักประมาณสอง สอง week เนาะ น่าจะแบบว่าบานหมดเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มร่วงลงมาเนาะ ก็เอาบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมเนาะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะคะที่ Elbe Insel เนาะ ลมเย็นนิดๆนะคะ ไม่เย็นมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้แบบว่าสีชมพูนะคะ สีชมพูเต็มต้นเลยนะคะ ก็วันนี้เลิกงานแล้วนะคะ ก็เลยแวะมาดูสักหน่อยนะคะ นี่ ทุกคนจะเห็นว่าข้างบนแบบเป็นช่อๆ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ พิมก็เลิกงานเนาะ ก็เหนื่อยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็อยากแวะ อยากแวะมาชมความงามเนาะ แดดเข้าตามากๆ ค่ะ เอาบรรยากาศ เอาความสวยงามมาฝากนะคะ ตอนนี้ก็ผู้คนก็มานั่งชิลๆนะคะ เด็กๆก็มาเล่นบาสเกตบอลเนาะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็เอ่ออากาศเริ่มจะเย็นแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เอ่อ ทุ่ม ทุ่มกว่าๆนะคะ เกือบทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็ยังมีแดดอยู่เลยนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆชาวไทยนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ทั่วโลกด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ที่บัมแบกก็มี cherry blossom แล้วเนาะ โอเคค่ะ ก็เท่านี้นะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์นะคะ เพราะว่าทำงานอาทิตย์นี้ห้าวันเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็สู้ๆกันต่อไปนะ ก็เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุชนะคะ สะใภ้ฝรั่งเศสด้วยนะคะ น้องกำลังจะกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วเนาะ ก็อีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนนะคะ พี่ๆน้องหลายๆคนที่เอ่อมาให้กำลังใจน้องนุชนะคะ ก็ขอบคุณแทนน้องนุชด้วยนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่เอ่อเราพวกเราพี่น้อง YouTube ก็ช่วยกันเนาะ เอ่อ ก็เอ่อสนับสนุนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เวลาแดดมาอย่างเงี้ยแบบสวยมากทุกคนอยากให้ทุกคนมาเห็นใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมอีกนิดนึงนะ จริงๆอยากเดินไปจนถึงตรงนู้นเลยนะคะ แต่ว่าก็เอาไว้วันหลังนะคะ เอาไว้วันหลังเนาะ เดี๋ยวค่อยมาชมด้วยกัน ตอนที่เขาร่วงก็สวยมากๆทุกคน แบบใต้พื้นนี่จะเป็นตรงพื้นหญ้าเนี่ย สนามหญ้าจะเป็น จะเต็มไปด้วยสีชมพูนะคะ ก็สวยงามมาก เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ มองเห็นกันไหม มองเห็นกันไหมคะ เดี๋ยวจะหามุมที่เห็นแบบชัดๆเนาะ นี่เห็นไหมเต็มเลยนะคะ ที่นี่ก็เอ่อจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะ ผู้คนก็จะจะแวะจะแวะมาถ่ายรูปนะคะ แวะมาเอ่อปิกนิกนะคะ มานั่งคุยนั่งชิลกันนะคะ หรือว่ามาออกกำลังกายเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ่าสาวใต้บาวาเรียด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามอยู่แล้วเนาะที่ให้กำลังใจกันอยู่แล้วเนาะก็นำบรรยากาศเอ่อของดอกไม้งามๆนะคะ มาฝากเนาะเชอรี่แบบนี้จะไม่มีลูกนะคะ ก็จะมีแต่ดอกเนาะก็สวยงามมากเลยทุกคนนะโอเคสวยงามมากเลยนะคะ โอเค ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็วันนี้ลาไปแล้วเนาะคะนะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย